และก็เช่นเคย เรายินดีรับฟังคำติชมของพวกคุณทุกคนเสมอ แนะนำกันมาเรื่อยๆนะคะ
จริงเหรอ พูดแล้วนะ คำเตือน คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งไม่ได้มีเจตนากล่าวร้ายให้เกม Free Fire เสียหายแต่อย่างใด โปรดฟังอย่างมีสติจะได้ไม่เข้าใจอะไรผิดๆนะจ๊ะ และนี่ก็คือสภาพฟรีสไตล์ก่อนที่จะถูกอัปเดต แล้วไอ้ข้างหลังมันเอาเคียวมาฟันพี่ทำไม นี่หยุดไปนะ ก็คือแบบว่างใช่ไหมล่ะ ปิดเทอมก็เลยจ้องจะทำร้ายแต่คนอื่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไปแล้ว อย่าตามมาเฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มิน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานเนี่ยได้อัปเดตเกม Free Fire แล้วหรือยัง ปกติแล้วทุกๆการอัปเดต patch เนี่ยมันก็จะมีทั้งของใหม่ที่เข้ามานะคะ มีตัวละครใหม่บ้างและปรับปรุงของแก้บั๊กต่างๆ ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเอาใจผู้เล่นนะคะ และครั้งนี้เนี่ยเอาใจสายฟรีแบบสุดๆเลย แต่เชื่อไหมว่าบางอย่างนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรค่ะ บางที GM อาจจะมองข้ามไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเสนอความคิดเห็นได้นะคะ ตรงข้อเสนอแนะใน Free Fire ซึ่งพี่มินก็เคยทำนะคะ ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นของพี่มินนะคะ ว่าอยากให้ Free Fire เนี่ยมีการเพิ่มหรือเปลี่ยนอะไรบ้าง ก็ไปชมอัปเดตใหม่กันก่อนค่ะ ชุดสุ่มใน Diamond Royale นะคะ กับสุภาพบุรุษหน้ากากกระต่ายดำ สามารถมาสุ่มได้ถึงวันที่ 12 เมษายน ดูตรงช่วงตานะคะ เป็นประกายมีหูกระต่ายด้วย ภาพรวมอ่ะพี่นึกว่าเป็นนักมายากลเสียอีกนะคะ แต่กางเกงสวยมาก ส่วนทรงผมเนี่ยอย่างกับซุปเปอร์ไซย่าพี่ไม่มั่นใจว่าจะเอาไปทำเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสุ่มเก็บไว้ก่อนแล้วกัน พี่มินใช้ตั๋วไปทั้งหมด 44 ใบนะคะ มาปุ๊บมีการเข็นปืนใหญ่มา ยัดด้วยระเบิดแครอทค่ะ แล้วจุดชนวน ทำเข้าของเขาเสียหายแต่ได้รับการปรบมือนะคะ อีหยังวะเนี่ย มาพร้อมกับชุดในตู้สุ่มโกโรยัลนะคะ กับนักรบไวกิ้ง มาทั้งทีนี่คือหนวดเฟิ้มมาเลยนะคะ นานๆชุดสายฟรีจะมีของบ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยออกแบบมาได้สวยนะคะ มีผ้าเอาไว้รัดตอนปวดหัวด้วย พอมีหนวดเข้ามาก็รู้สึกว่ามันทำให้เกมดูหลากหลายขึ้นดีนะคะ ชุดตู้ฟรีนี่มาทีต้องรอ 2 เดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สุ่มไปเลยค่ะ ยังดีนะคะที่ออกง่ายหน่อยสุ่มไปทั้งหมด 88 ใบ ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะ อย่างแรกก็คือระบบตัวละครค่ะ พักหลังมานี้เนี่ยตัวละครใหม่อาจจะเข้ามาไม่มากนะคะ ทาง Free Fire เนี่ยเขาก็เลยมีการปรับปรุงตัวละครเก่าให้ดียิ่งขึ้น น่าใช้ยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นสเตฟี่นะคะ ครั้งนี้สามารถกันระเบิดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถึง 100% นะคะ และระหว่างที่อยู่ในวงเนี่ยสามารถฟื้นฟูเกราะแล้วก็หมวกได้ด้วย โอ้โห นี่ซานิน้อยใจแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือ A124 ครั้งนี้โกงมากๆค่ะ กับความสามารถที่เปลี่ยนไปเลย โดยการที่ทำให้ skill ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้นะขนาดนั้น ไม่ว่าเราจะมีอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะกลายเป็นอดัมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากเรากำลังชุบเพื่อนหรือพันยา เราก็จะหยุดทำงานอันนั้นทันที เรียกได้ว่าการอัปเดตของ A124 ในครั้งนี้เนี่ยจะโกงมากๆ เอาจริงๆ ทักษะมันแอบคล้ายสโนเอลอยู่นะคะ แต่พี่อยากมีตัวละครหนึ่งให้โดน nerf ค่ะ แต่ไม่ถูก nerf สักที ไม่ใช่โคโน่ค่ะ แกน่ะตกกระป๋องไปแล้ว ลูกเมียน้อยไปไปชิว นั่นก็คือมิชาค่ะ ใน patch นี้ยังไม่โดน nerf นะคะ patch ก่อนเนี่ยนางเพิ่ง buff มาค่ะ นั่นก็คือทำให้เวลาโดนยิงนะคะ ไม่ล็อกเป้าขนาดขับรถอยู่
Yes ระวัง
วิมันกำลังมาหามินิอะ
มันจึงเป็นสาเหตุทำให้มีคนนะคะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาชนคนมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ความสนุกมันก็เลยหายไปค่ะ
แน่
และถึงแม้ว่าพี่มินน่ะจะเคยทำคลิปเอาชนะมิชาไปแล้ว แต่พอถึงสถานการณ์จริงเนี่ย
มันอยู่แล้ว
บางทีพี่มินก็ยังตั้ง ice wall ไม่ทันนะคะ บางทีก็ลืมสับปืน เพราะมันเจอในระยะประชิด และชนทีเลือดก็หายไปถึง
เลือดแล้วนะ
50 หน่วย ก็อยากจะให้ nerf นะคะ ถ้าใครคิดเหมือนกันว่ามิชาควรจะโดน nerf นะคะ กดไลค์บอกพี่มินหน่อย และสิ่งที่พี่อยากให้ GM นะคะนำกลับมาขายก็คือ ทักษะของคู่หูโปลิงค่ะ พี่เข้าใจว่าอันนี้เนี่ยเขาไป collab กับ Ragnarok นะคะ สิ่งไหนที่ collab ไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นของ rare ขึ้นมาทันที แต่ที่น่าเสียดายก็คือเราจะไม่มีวันได้ใช้ทักษะของน้องเขาเลย ทั้งที่ทักษะของน้องเนี่ยดีมากๆในการซ่อมเกราะนะคะ ฟังก่อนพี่อ่ะไม่ได้อยากจะได้ตัวน้องโปลิงนะคะ ถึงแม้ว่าจะน่ารักแค่ไหน พี่อ่ะอยากได้แค่ skill ของน้องเขาค่ะ ซึ่งในกรณีเนี่ยมันก็เคยมีมาแล้วนะคะ กับตัวละครใจที่เขาน่าจะยกเลิกสัญญากันนะคะ ทาง GM ก็เลยขายแค่ทักษะตัวละคร เพราะฉะนั้นเขาก็ควรจะขาย skill ของโปลิงแยกเช่นกันนะคะเผื่อบางคนเนี่ยเขาเข้ามาไม่ทันช่วง Ragnarok เนี่ยเขาจะได้มีทักษะของคู่หูตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน อันต่อมาก็คือชุดตัวละครค่ะ ในหน้าต่างตัวละครอันเก่าเนี่ยมันจะมีสวมใส่ชุดตัวละครแบบรวดเร็วนะคะ แต่อันใหม่เนี่ยมันไม่มี ถึงแม้ว่ามันจะมีให้กดสวมใส่ทั้งชุดได้นะคะ แต่ว่าตัวละครที่เก่ามากๆ อย่างเช่นเคลลี่ แม็กซิม มิชา แอนดูต่างๆเนี่ยมันยังไม่สามารถกดสวมใส่พร้อมกันได้ และเวลาไปหาทีเนี่ยหาลำบากมากค่ะ ข้อที่ 2 ระบบการสุ่มค่ะ โดยพักหลังมานี้ผู้เล่นน่ะจะชอบเล่นโหมด 4v4 เผลอๆเนี่ยมากกว่าโหมด rank ทั่วไปเสียอีกนะคะ เนื่องจากว่าพอเข้าเกมมาแล้วก็สามารถซื้อปืนแล้วก็ไปยิงได้เลย แต่ระบบการสุ่ม rank ของ 4v4 นั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ในบางครั้ง rank ของเรายังน้อยอยู่เลยค่ะ ก็ไปเจอตี้ตึงๆ และบางทีเนี่ยเราดันไปเจอผู้เล่นที่เขาเป็นสายบอลค่ะ ทั้งที่ตี้ของพี่มินน่ะขึ้นแดงกันหมดแล้ว แล้วแบบนี้ผู้เล่นที่เขาเป็นมือใหม่นะคะ หรือ rank ที่ยังไม่สูงอยู่เนี่ยเขาจะสามารถสู้กับ rank แดงได้ยังไง พี่ว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ระบบการสุ่มของเกมเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะจากบอลกว่าจะไต่มาแดงได้เนี่ยนานพอสมควรเลย แล้วเวลาที่เราเล่นโหมดทั่วไปนะคะ บางทีมือใหม่เนี่ยสุ่มไปเจอกับแรงแดงหรือแรงแกนก็ยังมีนะคะ แต่บางตาเนี่ยก็สุ่มเจอบอทซะงั้นน่ะ ถึงแม้ว่าพักหลังตัวเกมจะมีความเอื้ออำนวยให้กับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่นะคะ อย่างเช่นมีโซนซ้อมยิง โซนที่เอาไว้ตั้ง ice wall นะคะ รวมถึงโซนที่เอาไว้ฝึกปาระเบิด แต่เวลาที่สุ่มเจอกับโซนฟรีสไตล์เนี่ย ส่วนมากก็จะเจอคนที่เขาเล่นโหดๆแล้ว พี่ฟิวบอกว่าพี่ฟิวเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะ โดนยิงอย่างเดียวเลยค่ะ พี่ฟิวเขาไม่ได้ยิงเลย พี่ว่าเขาควรจะมีระบบการสุ่มนะคะ ให้ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยสุ่มเจอคนที่ระดับฝีมือใกล้กันก่อนแล้วค่อยพัฒนาให้โหดขึ้นเรื่อยๆดีกว่า จะว่าไปใน patch นี้เนี่ยมีปืนที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ รวมถึงมีการ nerf ลูกซองด้วย แต่จริงๆมันมีปืนเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่อยากให้ nerf นั่นก็คือปืน Charge Buster ค่ะ จริงๆแล้วปืนนี้มีข้อดีนะคะ เวลาที่อยากจะทำลายรถของมิชาเนี่ยนัดเดียวมันก็ระเบิดแล้ว แต่เจ้าปืนนี้เนี่ยเวลาเรากดชาร์จและยิงที่คนต่อให้แบบชาร์จแป๊บเดียวแค่ไหนนะคะ ก็คือแบบตายได้ในนัดเดียวค่ะ พี่คิดว่าบางทีอ่ะมันโกงเกินไปผู้เล่นอ่ะยังไม่ทันได้ตอบโต้เลย ไม่เชื่อดู โอ้ Charge Buster โอเคเพื่อนเก่งมากเลย โอ้ อีกตัว ไม่ทันละ เอ้าพี่แม็กดาวเฉย ไปช่วยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซองควงเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังระวัง คือพักหลังมานี้เนี่ยพี่เห็นเขาใช้ซองควงคู่กับ Charge Buster บ่อยขึ้นค่ะ เอาซะงั้นน่ะเราดาวเฉย ระวัง หมดตี้ ข้อที่ 3 แผนที่ค่ะ โดยปัจจุบันแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปเล่นโหมดทั่วไปอ่ะมันจะมีเกาะสวรรค์แบบเก่าแล้วก็นิคมรกร้างนะคะ สิ่งที่พี่อยากให้เปลี่ยนก็คือช่วยเปลี่ยนเกาะสวรรค์เนี่ยให้เป็นเกาะสวรรค์แบบใหม่เถอะค่ะ คือยังไม่ได้เอาออกนะ แค่สลับกันเฉยๆ เพราะพี่คิดว่าแผนที่ใหม่อ่ะมันมีที่ฟาร์มเยอะกว่าของเก่านั่นเองค่ะ อีกอย่างนึงอ่ะพี่อยากให้เขาอ่ะเอาโหมดทะเลทรายกลับมาใน rank บ้างอีกสักครั้งนะคะ คือตอนแรกที่มันเข้ามามันก็ดูยัดเยียดไงหลายคนก็เลยไม่ค่อยพอใจนะคะ แต่พอพักหลังเนี่ยผ่านไปเป็นปีๆเนี่ยเราก็อยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ซึ่งเจ้าเกาะสวรรค์แบบใหม่นะคะ รวมถึงแผนที่ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราหาห้องไม่ได้นะคะ กว่าจะเจอเนี่ยก็ใช้เวลานานเช่นกัน จะดีมากเลยค่ะ ถ้าหากเราเล่นได้ทุกแผนที่ทุกเวลา แต่เราก็ต้องเฉลี่ยผู้เล่นไปเนาะ ไม่งั้นคนไม่พอค่ะ ข้อที่ 4 แก้บั๊กหน่อยก็ดีนะ อันนี้พี่ขออนุญาตเอาคลิปเก่ามาใช้หน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยเจอกับตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ เฮ้ย พี่ตก map พี่ตก map น้อง นั่นก็คือปัญหาการตก map ค่ะ
คือน้องเอาตาย
หรือบางทีเป็นไหม บางทีที่เราขับรถอยู่ดีๆ พอไปชนกับพื้นที่มีระดับไม่เท่ากันนะคะ หรือพวกก้อนหิน บางทีเนี่ยรถติดค่ะ คือรถติดจริงๆอะติดกับก้อนหินนะคะ พี่อะพยายามลองเคลื่อนเป็นนาที มันก็ไม่ออกค่ะ จนสุดท้ายนะคะ กลัวตายวงยอมวิ่งเข้าวงแทนค่ะ และปัญหานี้ GM บอกว่าเขาแก้แล้วค่ะ นี่ราชาโปรเหรอ เท่านั้นแหละมาแล้วสแนปอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวล็อกตัวดาวเฉย
เฮ้ย เป็นล็อกตัวดา
แย่แล้วสิแบบนี้อ้ายเลือดจะหมด
โอ้ย
ส่วนปัญหาที่แก้ไปแล้วและมีอันใหม่เข้ามาอีกตัวไรร่ม
ตัวแรกตัวแรก
เฮ้ยนั่นไงโป ปัญหาของโปเนี่ยแบนไปแล้วก็มีโปใหม่เข้ามาอีกพี่ว่าบางทีผู้พัฒนาเขาก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะไปสรรหาอะไรมาโกงกันขนาดนั้น เต้นเต้นเต้นมันเต้นเต้นใส่เต้นใส่ แบบนี้แหละทำโทษโป ข้อที่5แฟชั่นค่ะ คือพี่ไม่รู้คนอื่นว่ายังไงแต่พี่คิดว่ามันเริ่มอวกาศไปแล้วค่ะคือพักหลังอ่ะพี่มีความรู้สึกว่ามันเอาไป match กับชุดอื่นได้ยากนะคะข้างหลังนี่คือเรียกว่าบ้องหรืออะไรมาเป็นลำเชียว บอกตัวเองว่าอย่าใจเกเร ชุดผู้หญิงแบบนี้ก็มีนะ พลังอ่ะอย่างอื่นคือสวยนะแต่พี่ว่าหน้ากากมันแปลกๆอ่ะชุดมี700กว่าตัวแต่ก็ใส่แต่ตัวเดิมดูตัวใหม่สิ ชุดนี้เนี่ยโคตรเท่แต่ดูข้างหลัง
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
มีความโชว์สะดือนิดๆคือพี่อยากให้ทางเกมเนี่ยเขาออกแบบชุดไม่ต้องคิดไกลขนาดนั้นค่ะออกแบบชุดที่เราใส่ในชีวิตประจำวันนะพี่ว่ามันจะขายได้เยอะกว่านะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคงจะชอบใส่กว่าดูอย่างชุดผู้หญิงก็อันนี้ก็น่ารักนะตลกดีที่พี่ชอบก็จะมีแบบชุดสีชมพูนะคะหรือแม้กระทั่งชุดย้อมแมวอันนี้เนี่ยสีก็สวยมากชุดเรียบๆอันนี้คนก็ซื้อเยอะค่ะแอสซัสซินที่ออกใหม่ล่าสุดก็สวยนะอันนี้พี่มินชอบเสื้อมันค่ะแล้วก็ออปป้าสไตล์เกาหลีคอเต่าบอกกันหน่อยซิว่าหมดไปกี่พันเพชร แต่ของพี่ฟิวอ่ะ 1,200 บาทก็ยังไม่ออกค่ะ แต่เห็นหรือเปล่าว่าชุดธรรมดาทั่วไปคนอยากซื้อมากกว่าค่ะ ข้อที่ 6 ชุดของสายฟรีค่ะพักหลังต้องบอกเลยว่าทางเกมเนี่ยแจกของให้กับสายฟรีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละคร skin กระเป๋า skin กระทะรวมถึงคู่หูสัตว์เลี้ยงอะไรก็เคยแจกมาหมดแล้วแถม skin ปืนก็ไม่ได้แย่นะคะแต่ที่รู้สึกไม่เท่าเทียมก็คือ ชุดที่เอามาแจกฟรีค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเกมนี้แจกชุดผู้หญิงเยอะและบ่อยมากๆแถมแต่ละตัวเนี่ยสวยมากๆคนไหนที่เป็นสายฟรีแล้วเป็นน้องหนูผู้หญิงเนี่ยคงจะชอบค่ะและดูชุดล่าสุดรวมถึงชุด Go Royal เนี่ยก็สวยมากเช่นกันแต่พอลองดูชุดผู้ชายเอาชุดเก่ามาแจกค่ะแล้วบางอันแจกแล้วแจกอีกอันนี้เอามาแจกประมาณ 2-3 รอบแล้วอันนี้ก็เป็นชุดเก่าเมื่อหลายปีมากๆไอชุดอินซีแดงเนี่ยแจกประมาณ 4-5 รอบแล้วนะอันนี้ก็เป็นชุดย้อมแมวค่ะยอมรับว่าอันเท่ๆมันก็มีนะคะแต่นานๆมันจะมาสักทีนึงค่ะคือพี่เข้าใจค่ะว่าผู้เล่น Free Fire เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้ชายเนาะเขาก็อยากจะตีตลาดกับน้องกลุ่มผู้ชายมากกว่าแต่แบบนานๆจะแจกสักทีขอชุดเท่ๆสักทีได้ไหม GM อันนี้คือชุดโกโรยัลนะคะ พี่ว่าอันเนี้ยสวยที่สุดแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่มีมา แต่กลายเป็นว่าชุดผู้หญิงที่เป็นสายเติมนะคะ กว่าจะมาทีคือนานมากๆค่ะ และบางชุดนะ พี่คิดว่าดีไซน์ของชุดสายฟรียังสวยกว่าสายเติมเสียอีก กลายเป็นว่าพี่อยากให้เขาขายชุดผู้หญิงนะคะ ที่เป็นแบบสายเติมเยอะขึ้น แล้วก็อยากให้ช่วยแจกชุดของตัวละครผู้ชายที่เป็นสายฟรีเยอะขึ้นเช่นกัน จะได้เป็นการเอาใจผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลย แต่เอาจริงว่าตัวเกมเนี่ยก็เปิดโอกาสให้เหล่าผู้เล่นได้โชว์ความคิดสร้างสรรค์นะคะ สามารถมาประกวดออกแบบชุดก็จะทำให้ตรงใจผู้เล่นมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 7 ลดเกลือสักนิดได้ไหมอ่ะ คือพี่ก็เข้าใจนะคะว่าเขาต้องเอาเงินไปปรับปรุงระบบเนี้ย แต่ทุกๆกิจกรรมที่เอาเข้ามา คือพี่เหมาหมดตู้หมดเลย แล้วของที่อยู่ในกิจกรรมอ่ะ พี่ก็มีหมดแล้ว อยากให้ช่วยเอาของใหม่มาใส่แทนพวกช่องนี้ก็ดีนะ แล้วน้องจำซองควงอันนี้ได้ปะคะ พี่มินหมดไป10,000 กว่าเพชรนะ ได้แค่กระบอกเดียวค่ะ บางคนออกหมดตู้ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่พี่มีความรู้สึกว่าอยากให้ทาง GM เนี่ยช่วยเพิ่มตรงนี้หน่อย ปรับตรงนี้นิดนึง เพราะพี่เชื่อว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดเหมือนพี่มินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไปแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในข้อเสนอแนะของ Free Fire ซึ่งเขาก็จะรับฟังปัญหาของเรารวมถึงจะไปพัฒนาแก้ไขด้วยก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของ Free Fire ทุกคนนะคะ ที่คอยปรับปรุงและก็พัฒนาระบบเกมให้ดียิ่งขึ้นทำให้เราสนุกและเพลิดเพลินในการเล่นเกมแต่ละครั้ง แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากขอช่วยเอา VSS ออกจาก 4v4 ที และแล้วก็ถึงการประกาศรางวัลแจกเพชรฉลอง 900,000 ซับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการประกาศครั้งแรกก่อนนะคะ ยังเหลืออีก 2 ครั้ง
Okay.
เนื่องจากในครั้งนี้เนี่ยกติกาได้มีการเปลี่ยนนะคะ พี่มินก็อยากจะย้ำให้ทุกคนเช็คดูดีๆว่าได้กดติดตามเพจ Facebook Mouth Min แล้วหรือยังนะคะ เพราะบางคนเนี่ยพิมพ์ไปแล้วชื่อก็ไม่ขึ้นเนาะ ครั้งแรกจะขออนุโลมให้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกับผู้โชคดีรอบแรกกันเลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ผู้ติดตามคนไหนที่เล่นกิจกรรมแจกเพชรเนี่ย พี่มินรบกวนพิมพ์คำว่า UID ให้พี่หน่อยนะคะ เวลาพี่มินไปสุ่มด้วยโปรแกรมเนี่ยจะได้สุ่มเจอง่ายๆหน่อย คนคอมเมนต์นะคะหลายพันเลย แต่คนเล่นจริงๆเนี่ยมีประมาณ 200 คนค่ะ และคนแรกก็คือน้องพลอยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้องได้แชร์คลิปพี่หรือเปล่า แชร์คลิปพี่นะคะ เป็นสาธารณะเรียบร้อย นอกจากนี้เนี่ยน้องเขาก็ยังแชร์คลิปอื่นๆ เล่นมาเยอะมากๆนะคะ ครั้งนี้ก็ได้สักที คนที่สองได้แก่น้องเกมค่ะ เขาบอกว่าอยากได้บ้าง ไม่เคยได้เลย หน้าโปรไฟล์นี่คุ้นๆนะเนี่ย เฮ้ย น้องเขาแชร์คลิปพี่แล้วค่ะ โอ้โห นอกจากนี้เนี่ยติดตามพี่มินมานานพอสมควรเลยนะเนี่ย ครั้งนี้ก็สมความปรารถนาของน้องแล้วนะคะ น้องเกม และคนสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ ชื่อน่ารักมากเลยนะเนี่ย เข้ามาดูแล้วน้องแชร์คลิปพี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องแชร์คลิปล่าสุดเท่านั้นนะ และวันนี้เนี่ยเราก็ได้ผู้โชคดีมาทั้ง 3 คนแล้วนะคะ น้องๆคนอื่นเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะ เดี๋ยวยังมีอีกตั้ง 7 รางวัลรออยู่นะคะ แล้วประเด็นก็คือน้องที่ได้เพชรไปในวันนี้เนี่ยโชคดีมาก เนื่องจาก Free Fire มีโปรโมชั่นพอดีนะคะ ถ้าสมมติพี่มินน่ะเติมให้น้องปกติอ่ะน้องจะได้ 500 เพชรใช่ไหมคนที่ได้เพชรจากพี่มินในวันนี้จะได้เพชรเกือบ800 เพชรเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแต่ละคนไปนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้เติมเกมใช่ไหมก็ถือว่าดีค่ะเป็นสายฟรีนะคะ เติมทีเนี่ยคุ้มมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยพี่มินก็จะมีกิจกรรมแจกเพชรใน stream แยกให้อีกทีนึงนะคะ ก็สามารถมาร่วมเล่นสนุกได้แล้วกันค่ะ ฉลอง 900,000 sub เพราะฉะนั้นก็ช่วยพาเพื่อนนะคะ มากดติดตามพี่มินกันด้วยนะ ขอแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีในวันนี้ค่ะ คนไหนยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจค่ะ ยังเหลืออีก 7 รางวัล พี่มินแจกจริง แจกคนละ 500 เพชรเลย เหมือนเดิมง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามช่องเมาส์มินนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกเป็นทั้งหมด ฟังอีกครั้งนะคะ บางคนเนี่ยดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ส่วนข้อที่ 2 เปลี่ยนเป็นกดติดตามเพจ Facebook เมาส์มินนะคะ แล้วตั้งค่าเป็นรายการโปรดค่ะ โดยลิงก์เพจของแท้นะคะ จะอยู่ใต้รายละเอียดคลิปของทุกคลิปเลย กดเข้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจ จากนั้นกดติดตามค่ะ แล้วก็ตั้งค่าการติดตามให้เป็นรายการโปรดนะคะ แล้วกดอัปเดตด้วย อย่างที่ 3 คือแชร์คลิปนี้ลง Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ สาธารณะคือต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะ คนไหนทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่มินสอนนะคะ ให้กดเปลี่ยนรูปไอคอนที่เป็นรูปเพื่อนเนี่ยจากนั้นให้กดเป็นสาธารณะที่เป็นรูปลูกโลกค่ะ ทีนี้พี่มินก็จะเห็นโพสต์ของทุกคนแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเม้นบอกชื่อเล่นในชีวิตจริง เลข UID ชื่อ Facebook ของตัวเองนะคะ คนไหนชื่อเฟซซ้ำๆเนี่ยสั้นๆ หายากวางลิงก์ไว้ได้เลย เม้นให้อยู่ในคอมเมนต์เดียวกันนะคะ คนละ 1 เม้นพอ คนไหนเม้นเกินเดี๋ยวพี่มินไปตามลบ แล้วก็อย่าไปเม้นตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เดี๋ยวโปรแกรมมันอาจจะหาไม่เจอ พี่มินจะแจกทั้งหมด 3 คลิปนะคะ จนครบ 10 รางวัล ทวนกติกาอีกครั้งนะคะ กดติดตามช่องเมาส์มิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด 2 กดติดตามเพจ Facebook นะคะ ตั้งค่าเป็นรายการโปรดด้วย 3 แชร์คลิปนี้นะคะ เรื่องที่อยากจะขอ GM แล้วโพสต์ลง Facebook ของตัวเองนะคะ เป็นแบบสาธารณะทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่นเลข UID และชื่อ Facebook ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งว่าจะต้องแชร์คลิปล่าสุดเท่านั้น และมาเม้นในกิจกรรมเนี่ยคลิปล่าสุดเช่นเดียวกันค่ะ พี่มินก็ขอแสดงความดีใจให้กับผู้โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมาส์มิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่